ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เกดก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะ เกดก็สิเอาแนวทางเลขล่างนะคะ ของพี่หมูอุบลนะคะ มาฝากนะคะ ถามกันเข้ามาหลายนะคะ ว่าเลขล่างนะคะ ของพี่หมูนะคะ ได้ตัวใดนะคะ พี่หมูเพิ่นก็คัดมาให้แล้วนะคะ ล่างนะคะ แต่ว่ามีเพิ่มเติมขึ้นมานะคะเนาะ เลขนะคะ พี่หมูว่าให้กลับนำแน่เด้อนะคะ บนนะคะ ที่เกดได้ลงให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ พี่หมูเพิ่นให้บนวิ่ง 4 นะคะ ให้ 84 94 74 44 นะคะ อันให้แนวทางบนไปก่อนนะคะ แนวทางล่างนะคะ พี่หมูเพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะ แนวทางล่าง พี่หมูเพิ่นให้วิ่ง 9 ตัวเดียวนะคะ ให้วิ่ง 9 ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ได้ส่งแนวทางมาให้แล้วนะคะ ให้วิ่ง 9 ตัวเดียวนะคะ ท่านใดนะคะบ่มักนะคะ วิ่งล่างนะคะ เอา มึกบ่ออก มึกไปทางไหนนะ นี่ซอ อัน คันบ่มักนะคะ ตัวเลขที่พี่หมูเพิ่นจับให้นะคะ ก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อค่ะ นี่ล่างนะคะ ล่างนะคะ เลขวิ่งนะคะบ่มีพลาดนะคะ พี่หมูว่านะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้กับทางช่องนำแน่เด้อค่ะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ นะคะ งวดวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2565 พี่หมูเพิ่นให้มานะคะ มีนะคะ กับท่านใดนะคะ สอบถามกับเลขซองเข้ามานะคะ เดี๋ยวเกดตามให้เด้อค่ะ 59 9 ค่ะ เดี๋ยวเกดตามให้นะคะ ก็มีนะคะ เดี๋ยวเกดเปิดเบิ่งอีกก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดนะคะ สอบถามกันเข้ามาแนวทางของแม่แก้วนาคานะคะ เกดลงให้แล้วเด้อค่ะ เกดลงให้แล้วนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ เกดลงให้มื้อเช้านี้นะคะ แนวทางของแม่แก้วนาคานะคะ แล้วก็สอบถามกันเข้ามานะคะ เลขของน้องสาวนะคะ เดี๋ยวเกดตามให้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เกดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ยากเกี่ยวข้าวนะคะ ข้าวขึ้นไฮ่ขึ้นบ้านอยู่แล้วค่ะเนาะ จ้าตลก ยายกลับบ้านแล้ว มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของพี่หมูนะคะ ล่างให้ 9 ตัวเดียวนะคะ จังไดคันบ่มักนะคะก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อค่ะ จับคู่มีสี่คู่แค่นั้นนะคะสี่คู่แค่นั้นนะคะใกล้ๆมือนะคะ พี่หมูเพิ่นจะมาเน้นให้ตัวเดียวนะคะ ล่างหนึ่งตัว ล่างหนึ่งคู่หรือ บนหนึ่งคู่นะคะอย่างละคู่นะคะท่านผู้ชมนะคะ จับคู่ 39ค่ะแคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของพี่หมูนะคะ ล่างวิ่ง 9 ตัวเดียวนะคะ จับคู่ 39 49 59 79 นะคะ ใกล้มือนะคะ พี่หมูเพิ่นสิมา เน้นเน้นให้นะคะ บนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่นะคะ สำหรับท่านใดนะคะ งบหน่อยนะคะก็สามารถซื้อตรงๆได้นะคะ ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ รอลุ้นกันนะคะ ว่าพี่หมูเพิ่นจะเน้นเพิ่นจะย้ำให้ตัวใดนะคะเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่กะอย่าลืมนะคะ ประกาศสมุดนะคะ มาจดไปเด้อค่ะเนาะ แคปไปเลยนะคะ ท่านใดสอบถามกันเข้ามานะคะ แนวทางของคุณพ่อเจริญศิลป์นะคะ หรือว่าอาจารย์เจริญศิลป์นั่นเองนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ รอก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นยังบ่ว่างนะคะ เกดก็ตามให้อยู่เนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่เนาะค่ะ ต่างคนต่างยากอยู่เนาะค่ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวเกดสิรีบนะคะ ฟ้าวเอาแนวทางของคุณพ่อมาลงให้นะคะ เลขหลักนะคะ บนหลักหน่วย ล่างหลักสิบนะคะ ของคุณพ่อนะคะ แม่นอีหลีนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้หลุดซื่อๆนะคะ ค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สุดท้ายนี้เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อค่ะ ขอให้ถูกหวยงวดวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะคะ ขอให้โชคหมานกันสุผู้สุคนกันแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ